เปิดตัวค่ายแล้วก็เปิดตัวเพลงใหม่
ใช่ครับเพลงใหม่
เป็นไงบ้างคะ
ก็ สนุกดีครับแล้วก็
พี่ย้อนกลับไปวันที่เปิดค่ายเพื่อน
เออ ได้ครับ
<laughs> บอกว่า
เปิดตัวเพลงใหม่มันสดใสเหลือเกินนะ MV อ่ะ
ใช่สดใสมีหลายแนวครับใช่แต่ว่าเพลงแรกที่ปล่อยออกมาเนี่ยเป็น
เออ
MV เพลง Sunshine
อ่า
อืม
ใช่
ทำไมถึงเลือกเพลงนี้ปล่อยออกก่อน
เพราะว่าเป็นเหมือนแบบว่า title track ที่เราแบบวางไว้ให้มันเป็นแบบเหมือนtrack แรกที่ปล่อยออกมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีความเป็น
อืมอืม
symbolic มีความเป็นตัวเรามากที่สุดอะไรเงี้ยเราก็เลยเลือกเพลงนี้ทำเป็น MV เพลงแรก
ที่บอกว่าจะขอย้อนกลับไปคือวันนั้นเพื่อนมาเยอะมาก
เยอะมากครับ
มันยังไงโห เขามา support
มีตำนานเกิดขึ้นในงานเราเยอะเหมือนกันนะได้ข่าว
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออ
คนเยอะมากก็ตอนแรกชวนเล่นๆแต่ว่าก็มาจริงกันหมดเลย
เออ
เออ
อย่างเงี้ยแต่ว่า
อันนี้คือเราไม่ได้ตั้งใจชวนเหรอ
ตั้งใจตั้งใจ
อ่า
แต่ว่าแบบก็คือทุกคนแบบว่ามาให้กำลังใจเราเยอะมาก ได้ยินไหมอ่ะ
โอเค
สู้ชีวิต
อ่าซึ่งวันนั้นเพื่อนๆบอกอะไรกับแจ็คกี้บ้างคะ
ก็ทุกคนก็มายินดีกับเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ
อ่า
มาร่วมสนุกกับเราอะไร
เออเพราะวันนั้นก็มีแบบว่าทั้งพี่วูดทั้งพี่ยงเนาะที่แบบเขาเห็นเรามาแล้วแบบณวันนี้เขามาเห็นเราในวันที่เราเป็น
ใช่ครับ
ผู้บริหารแล้ว
ใช่
แล้วพี่เขาว่ายังไงบ้าง
ก็
เราโตขึ้นมากแล้ว
เขาก็บอกว่าแบบช่วงแรกมันก็จะเหนื่อยหน่อยอะไรเงี้ยมันก็จะยากหน่อยแต่ว่าแบบเออทำไปสักแบบ2-3 ปีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบดีขึ้นเอง
มันภูมิใจแค่ไหนคะแจ็คกี้เพราะว่าโหเราวันนั้นเราเปิดค่ายมีคนมา
ครับ
support แถมยังได้รับการตอบรับที่ดีขนาดนี้
ก็ภูมิใจมากนะทุกอย่างเราทำออกมาเราเต็มที่ทั้งหมดเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่า คาดไม่ถึงว่าแบบเออกระแสตอบรับมันจะดีขนาดนี้อะไรเงี้ย ด้วยความที่เราเป็นแบบมือใหม่ด้วยอะไรเงี้ย
พอเพลงใหม่ปล่อยออกไปล่ะเพลงใหม่ปล่อยออกไปกระแสตอบรับเป็นยังไงบ้าง
กระแสตอบรับก็บอกว่าแบบเออต่างจากตอนทำอยู่ Unity มากอะไรเงี้ยมันก็แบบว่าเขาบอกว่ามันต่างจากตอนที่เราเป็น Unity มากอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พยายามเอาความเป็นตัวเองออกมาให้ได้มากที่สุดมันก็เลยแบบกลายเป็นสไตล์แบบแนวประมาณนี้อะไรเงี้ย
ถ้าอย่างนั้นให้พูดถึงอะว่าสไตล์ของแจ็คกี้จริงๆเป็นคนแบบไหน ที่อยากจะถ่ายทอดผ่านเพลง
ส่วนตัว ชอบเพลงที่แบบเออฟังง่ายอะไรเงี้ยแล้วก็แบบออกแนวแบบอินดี้ alternative หน่อยๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็
จริงเหรอเพราะว่าตอนที่ผ่านมาคือเพลงแจ็คกี้ไม่ได้
ใช่
ฟังง่ายเลยเหรอ
มันจะแบบไปแนวแบบป๊อปไปแบบแนวแบบฮิปฮอปซะเยอะใช่ตอนอยู่
อ่า
Unity อะไรเงี้ยแต่พอออกมามันก็จะแบบมีความแบบ live band ขึ้นมีความแบบว่าเครื่องดนตรีจริงมากขึ้นอะไรเงี้ย
ซึ่งวันนั้นน่ะเราปล่อยหมายถึงว่าเปิดตัว เราปล่อยมาอีกหลายเพลงเหมือนกัน
ปล่อยมาทั้งหมด4เพลงครับอยู่ใน EP ชื่อ
อ่า
EP ว่า EP 01 Who I Found ครับ
และนี่คือหลังจากนี้คือจะทยอยเหรอคะหรือยังไง
ก็คือว่าทุกเพลงสามารถฟังได้ทุก streaming platform นะครับ
ทั้งสี่เพลงตอนนี้เหรอ
ใช่ แล้วก็เดี๋ยวจะทยอยปล่อย EP ทีละเพลง แล้วก็รอติดตามกันได้เลยครับว่าแบบแต่ละ EP จะมีคอนเซปต์หรือว่ามี mood and tone ยังไงบ้าง ก็รอติดตามกันได้ภายในปีนี้แน่นอนครับ
แปลว่าจริงๆเราก็เตรียมการมานานแล้วเหมือนกันเนาะ
ใช่วางแผนแล้ว
ที่แบบจะทำ ทั้งสี่เพลงเนี่ยจะเท่ากับว่าทั้งปีนี้เลยไหมคะ
คาดว่าอยากทำให้มันเสร็จภายในปีนี้
พอปล่อยสี่เพลงนี้แล้วอ่ะมีโปรเจกต์เยอะมาก หลังจากนี้จะเป็นอะไรอีก
เยอะมากครับ ก็หลังจากนี้ก็จะมีภาพยนตร์เรื่องคนอร์ครับ ใช่ เป็น
มันได้ดูปีนี้ปะ
หนังในจักรวาลบอขอไม่แน่ใจเหมือนกัน ต้องรอทาง Five Star ประกาศ
แล้วถ้าเป็นโปรเจกต์ของบริษัทอ่ะ ถ้าเป็นโปรเจกต์ของบริษัทอ่ะ
โปรเจกต์ของบริษัทตอนนี้ก็มีหลายอย่างมากๆเลย ไม่ว่าจะเป็นเพลงเนาะ MV เนาะแล้วก็จะมีตัว online content ต่างๆ ใช่
มันมีแบบมีอย่างวันที่เปิดค่ายอ่ะมันมีเรื่อง
ครับ
บอกว่าอย่างวันที่เปิดค่ายอย่างเงี้ยมีพี่เตอร์กับพี่โปเช่มาหลายคนก็แบบเฮ้ยจะมีแบบเห็นโอกาสโปรเจกต์พิเศษพิเศษแบบมารวมกันไหมคะ
อ๋ออยากเห็นโปรเจกต์พิเศษใช่ไหมครับ ได้เห็นแน่นอนได้เห็นแน่นอน
รอดู อ้าวจริงเหรอ
ใช่ ไม่รู้บอกได้หรือเปล่า
โอ้ยต้องบอกแล้วแหละอยาก
บอกไปแล้วไม่เป็นไร
เอาไม่เป็น
ใช่ใช่ใช่
เอาว่าจริงๆแล้วก็คือ
ทำได้ทำงานด้วยกันได้
จะเป็นโปรเจกต์พิเศษในนามบริษัทของแจ็คกี้หรือเปล่า
บริษัท OTH Entertainment
เอาอย่างนี้ซีโอ ดิวเขาไปยังไงเขาไปแบบเฮ้ย
ยังไม่รู้ยังไม่ได้ดีลเลย <laughs> พูดไปก่อน
ยังไม่ได้ดิวเลยเราเฮ้ยเดี๋ยวนะเราพูดไปก่อนได้เนี่ย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน
หลายคนคิดถึงเพราะว่าอยากมีภาพวันนั้นก็
ใช่ผมก็คิดถึงเหมือนกันอะไรเงี้ยคิดถึงบรรยากาศ
ซึ่งวันนั้นมีตำนานเยอะมากนะไม่ใช่แค่ TRINITY นะ 9by9 อีก
ใช่ ใช่ครับ
คุณรวมตัวได้เยอะมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใจมากทุกคนมาแบบพร้อมใจมาแบบ เออสู้ๆนะอะไร
คุณจ่ายเงินเขาไปยังไงเนี่ยเธอไปจ้างเขามายังไง
ไม่ได้จ่ายเขามาด้วยใจ
แล้วคือพวกพี่มาพวกพี่ๆเขามา support เหรอ
ใช่ครับ
พี่เตยถามอะไร เอาเมื่อกี้เหมือนพี่เตยจะถามว่าอะไร
อ๋อเห็นไอซ์พาริสบอกว่าแจ็คกี้ส่งเพลงมาให้เขาฟังก่อนด้วยใช่ไหมคะเป็นยังไง่บ้างเขาแบบว่าฟังแล้วคอมเมนต์หรืออะไรยังไงกับเรามาบ้าง
ใช เขาก็บอกว่า เหมือนแบบเป็นตัวผมมากอะไรเงี้ยแล้วก็แบบว่าต่างจากตอนอยู่ Trinity มาก
เขาก็แบบว่าเห็นการเติบโตของเรา
ครับ ใช่ครับ
อย่างนี้แสดงว่าเดี๋ยวเพลงอื่นๆแล้วเพลงต้องมีแบบผ่านหูไอซ์พาริสมาก่อนเหรอ
ก็แล้วแต่เพลงบางเพลงผมก็ส่งให้ฟังบางเพลงผมก็ไม่ได้ส่งให้ฟังอะไรเงี้ยใช่
อะไรรู้แบบนะอ่ะ ตอนชอบป๊อปที่เพิ่งมา มันยังไงบ้างคะ
สนุกมากแล้วก็เหนื่อยมากๆครับผมเพราะว่าแบบเออเป็นคอนเสิร์ตที่ยาวนานมากๆเนาะอะไรเงี้ย
เสียงกระหึ่มมากเสียงต้อนรับ TRINITY แบบโอ้โห
ใช่ครับตอนนี้เสียงก็คือมากผมไม่ได้ยินอะไรเลย
แบบทุกคนคือฮา มากกับของนะทำลายแตกแตนบอกเลย
ครับ
เราอยู่บนเวทีเรายังไงบ้าง
ก็ enjoy ครับ enjoy มากๆเลยเพราะว่าแบบ stage Trinity เนาะก็เป็นแบบว่าคือเวทีมันใหญ่มากๆแล้วเรามีแค่3คนอะไรเงี้ยก็พยายามจะวิ่งเล่นให้ได้ทั่วเวทีมากที่สุดอะไรเงี้ยครับผมแล้วก็จะมีตัว Hidden Show ของทาง Gotcha Pop ด้วยอะไรเงี้ยที่เป็น Stage Vocal
ใช่ใช่ stage นั้นเป็นไงคะได้ซ้อมกับสายแบบ
ใช่
vocal ทั้งหมดเลย
ก็เอาจริงๆซ้อมน้อยมากครับผมแต่ว่าทุกๆคนเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีเพราะว่าแบบเป็น vocal ทุกวงเนาะอะไรเงี้ย
เพราะเราเสียงดีอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่ใช่ ก็ดีใจที่ได้เห็นแบบทุกๆคนหลายๆวงอะไรเงี้ยเขาแบบว่า มีศักยภาพมีแบบการพัฒนาแบบดีขนาดนี้อะไรเงี้ย
เราได้ขึ้น stage กับ Trinity อีกครั้งแล้วอะไรเงี้ยแล้ว stage ของเราเมื่อไหร่
ของเราอะฮะก็ ฝากณที่นี้นะครับจ้างได้นะครับผม stage ของผมก็
อ่ะไม่ใช่เพราะอย่าง
สามารถสปอนเซอร์ได้นะครับ
ไม่ใช่เพราะอย่างวันเปิดค่ายเราอ่ะก็มีแฟนคลับแค่กลุ่มเดียวไงหลายคนก็เรียกร้องว่าเอ้ยเขาก็อยากเห็นแบบเอ้ย
ครับ
stage ใหญ่ๆ fan meet คอนเสิร์ตเดี่ยวของแจ็คกี้อย่างเงี้ยจะได้เห็นไหม
ก็ทำมาขนาดนี้แล้วก็ต้องเห็นแน่นอน
เฮ้ยเมื่อไหร่อ่ะพรุ่งนี้
ผมยังไม่รู้เลยว่าเมื่อไหร่แต่ว่าอยากทำอยากมีครับ
เอาก็เห็นบอกว่าทำมาขนาดนี้แล้วก็นึกว่าจะเปิดตัวพรุ่งนี้เลย
ยัง อันนั้นก็เร็วเกิน
อะไร
น้องขอพักหน่อยนะฮะ
เพราะตอนนี้ก็คือเห็นว่าก็ไม่ค่อยได้พักผ่อนเลย
ใช่แน่น มากแน่นมาก
เออ
อะไรแน่น อะไรแน่น
ทุกอย่าง
อ่ะ
ของมากเมื่อกี้อีกทีหนึ่งมาก
แน่นมาก คิวแน่นมาก
เพราะตอนนี้ก็คือทำงานแทบจะทุกวัน
ใช่ครับทุกอย่างเลยเบื้องหน้าเบื้องหลัง everything
รับมือเต็มที่
ใช่แต่ว่าสนุกมากเราพร้อมลุยเสมอ
เพราะหลายคนก็จะห่วงสุขภาพไงว่าเอ้ย
ผมแข็งแรงมากครับทุกคน
ต้องตีลังกาโชว์แล้วล่ะแข็งแรงอ่ะมา
เพ
ไม่เอาเดี๋ยว
ราะคุณซีโอแจ็คกี้ก็คือวางแผนไว้เยอะไง
ใช่
วางแผนมีกิจกรรมเยอะเกินไป
ก็พยายามวางระบบให้มันแบบว่า stable แหละครับแล้วก็แบบ ให้มันแบบไปต่อได้โดยที่แบบว่าเราไม่ต้องเหนื่อยมากเลยแต่ว่าช่วงแรกมันก็ต้องเหนื่อยอย่างเงี้ยแหละปกติ
ก็คือรับมือได้ ตอนนี้ก็ยังไม่ได้แบบท้อถอย
ไม่ท้อไม่ท้อ
นึกว่าแค่เปิดค่ายมาแล้วคือมีงานไหลมาเทมาเอาถอยแล้วไม่ถอย
ไม่ถอยไม่ถอย
โอเคนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ
แจ็คกี้จ๋า